เรื่องของการที่พรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยนะฮะจะต้องไปดำเนินการเนี่ยนะฮะรอฟังคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญไง 12 มิถุนายน
ค่ะ
นะคดียุบพรรคก้าวไกลล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติโพสต์เฟซบุ๊กเลยครับบอกขอยืนยันศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัยยุบก้าวไกลไหนว่าตายหนึ่งเกิดแสนทำผิดแล้วอย่ากลัวจนตัวสั่น
ครับผม
ก็คือกรณีที่ก่อนหน้านี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไงนะก็พยายามที่จะไปบอกว่าศาลเนี่ยนะฮะไม่มีอำนาจในการที่จะไปพิจารณาเรื่องนี้ นะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือบอกเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีขอบเขตอำนาจพิจารณา
ใช่
แล้วก็อีกข้อหนึ่งบอกศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจยุบพรรค
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆยุบมาแล้วไม่รู้กี่พรรคต่อกี่พรรค
นี่ฮะคุณนันทิวัฒน์บอกว่าไหนว่าตายหนึ่งเกิดแสนทำผิดแล้วก็อย่ากลัวจนตัวสั่นนะ
ครับนะครับทีนี้พรุ่งนี้ใช่ไหมพี่ถาเขาว่ากันว่าฉากทัดลองจำลองดูจะมี3แบบ
ครับ
แบบที่1ก็คือศาลนัดฟังแล้ววินิจฉัยเลย
ครับ
คือวินิจฉัยเลยเพราะว่าเอกสารหลักฐานที่กกต.ยื่นส่งไป
ครบแล้ว
ศาลถือว่าสมบูรณ์แล้ว
ครบถ้วน ค่ะ
เพราะหลักฐานที่สำคัญคือคำวินิจฉัยพิพากษา ที่บอกว่าพิธาผู้ถูกร้องที่1และพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่2มีพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลายนะครับนั่นคือคำพิพากษาเมื่อวันที่31มกราคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ถ้าศาลเห็นว่าครบพรุ่งนี้ก็ชี้ได้หรือ2อนุญาตให้คนเหล่านี้เอาคำชี้แจงเพิ่มเติมเข้าไปได้ หรือ3ไม่ต้องชี้แจงเพิ่มเติมแล้วแต่ยังไม่ชี้แต่นัดฟังคำวินิจฉัยวันที่เท่าไหร่ก็ว่าไป อะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะอ่ะพรุ่งนี้ก็จะ3 4ฉากทัศน์นี้มั้งเท่าที่ผมลองประมวลดู
ครับ อ่ะ เมื่อกี้
เอาอีกเรื่องนึง
พี่ต้นพูดเรื่องหนังไม่ใช่เหรอ
<chuckles>
คือผมอ่ะพูดตรงๆคุณผู้ชม
ครับ
ผมห่างโรงหนังมานานมาก จะดูหนังสักเรื่องเดี๋ยวนี้มันคิดหนัก
ค่ะ
ไปทีหนึ่ง500ใช่ไหม
ใช่
500 บาทนะค่าตั๋วหนังเท่าไหร่เกือบ200ค่าเดินทางนี่ขนาดไม่กินป๊อปคอร์นนะทีนี้ได้ข่าวว่ามีหนังอยู่เรื่องหนึ่ง
เขาแจกนาว
แรงโปรโมท100 ล้าน
ครับ
ค่ะ
คนดู2คน
โอ้ย
ปรากฏว่าเป็นหนังที่ไม่กลัวขาดทุนเพราะใช้ทุนตัวเองสร้างเห็นเขาพูดกันอย่างนี้นะก็เลยพยายามตามอ๋อก็เข้าใจเป็นหนังของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเข้าใจว่าเช่นนั้นนะชื่อเรื่องอะไร
ครับ
Breaking the Cycle อะไรประมาณเนี้ย คนก็เลยเขียนการ์ตูนล้อผมก็เลยเอามาให้คุณดูอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะของสเปซบาร์เขา
ของ ครับ
คือก่อนหน้านี้มีการบอกว่าถ้าคุณไปดู พรรคก้าวไกลสาขานี้เหมาลงนี้มี150ที่มี100ที่มีแจกนู่นแจกนี่ให้
ให้ไปดูกันเลย
สเปซบาร์ก็เลยขำไงอ่ะน้องอาร์มอธิบายหน่อยสิ
ป้าเจี๊ยบเนี่ยลงทุนควักเงินแจกโค้กกับป๊อปคอร์นคนดูหนังเรางี้เปลืองเงินป้าแย่เลย อันนี้หน้าตาคุ้นๆไหมคะ
ก็คล้ายๆคุณธนาธรแหละ
ไม่เป็นไรทอนไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้ายอมควักเงินแจกไม่เป็นไร แต่ว่ารอบนึงเนี่ยมีคนดูแค่2คนเองนะ
คือผู้ชายอ่ะประมาณว่าแบบโอ้ยเกรงใจ
ห่วงห่วง
รักผู้หญิงเตี้ยๆทัดดอกไม้ไม่รู้อยู่หลังไหนก็บอกว่าโอ้ยป้าถึงขนาดต้องซื้อป๊อปคอร์นซื้ออะไรแจกเลยเหรอ
เออ มาดูหนังแจกฟรีไปเลย
อันนี้ก็
อุตส่าห์เป็นห่วง
ทำเป็นแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะรอบหนึ่งมันมีแค่2 คนเอง อันนี้ขำนะฮะแต่เรื่องจริงคือไม่ต้องเสียเวลานะครับคุณผู้ชมเวลาในชีวิตของเรามีค่ามากกว่านั้น ไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่าดร.นิวสุพนัทอภิญญาณนักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย MAST Center แล้วก็โพสต์ Facebook ผ่านข้อความ โพสต์ Facebook ข้อความนะครับตัวเองเลยบอกว่าตั้งคำถามสั้นๆว่าถ้าทอนไม่ได้เกิดมาเป็นลูกคนรวยคิดว่าทอนจะมีชะตากรรมเยี่ยงไรอย่างไรไปตอบกันเอาเองก็แล้วกัน
ค่ะ
นะเราทิ้งท้ายกันนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับนายปิยบุตรแสงกนกกุลนะฮะเลขาคณะก้าวหน้าได้ทวิตข้อความถึงการเมืองของฝรั่งเศสนะฮะคือถ้าตามข่าวต่างประเทศมาเนี่ยผมก็เล่าการเมืองของฝรั่งเศสมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ก็คือมีการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าพรรคของเอ็มมานูเอลมาครงเนี่ยนะฮะก็แพ้นะครับแพ้การเลือกตั้งรัฐสภายุโรปมาครงเองก็ประกาศยุบสภาแต่ว่าการยุบสภาของเอ็มมานูเอลมาครงเนี่ยคุณผู้ชมผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่บางทีอาจจะคิดว่าเหมือนกับการเมืองไทย
ได้จ้ะ ครับ
ค่ะ
คือยุบสภาของมาครงนั้นเนี่ยตัวมาครงยังอยู่เพราะว่าฝรั่งเศสนั้นเนี่ยเลือกสสกับเลือก นายกเลือกประธานาธิบดีเนี่ยเลือกกันคนละอย่างกันเขายุบสภาเนี่ยสสไปหมดเลยนะรัฐมนตรีไปหมดเลยแต่ตัวมาครงยังอยู่
แยกกัน
แยกกันยังเป็นผู้นำฝรั่งเศสทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บปรากฏว่าปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยก็ออกมาวิจารณ์เลยบอกว่าสุนทรพจน์แถลงเมื่อวานของมาครงเนี่ยทำทีว่าคือความรับผิดชอบจากผลการเลือกตั้งสภายุโรปน่าขยะแขยงทีเดียวรับผิดชอบภาษาอะไรตนเองอยู่ต่อแต่ให้คนอื่นพ้นจากตำแหน่งหมดและทำให้สภามีเสียงฝ่ายซ้ายก้ำกึ่งกับรัฐบาลหายไปลองเปรียบเทียบดูถ้าลองให้ประธานาธิบดีเยอรมนีหรือกษัตริย์อังกฤษยุบสภาได้อำนาจตามอำเภอใจอะไรจะเกิดขึ้นนี่คือจุดอ่อนรัฐธรรมนูญ 1958 นับวันประธานาธิบดีฝรั่งเศสจะกลายสภาพเป็นกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เพียงแต่ว่ามาจากการเลือกตั้งทุก5 ปีเท่านั้นการยุบสภาของมาครงยิ่งจะทำให้พรรคขวาจัดได้ที่นั่งในสภามากขึ้นอารมณ์ผู้คนต้องการคนมาถ่วงดุลกับมาครงและคนที่มีกระแสสูงดูจากผลการเลือกตั้งล่าสุดนั่นก็คือจอร์แดนบาเดลล่าจอร์แดนบาเดลล่าเนี่ยนะฮะก็คือเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะของพรรค RN นะพรรคที่ทางด้านในส่วนของมารีเลอแปนสังกัดนั่นแหละนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้สื่อโซเชียลโดยเฉพาะ TikTok อายุ 28 ปีจากพรรคขวาจัดนายปิยบุตรบอกว่าพรรคขวา RN นั้นเตรียมประกาศแคมเปญเลือกตั้งสส30 มิถุนายนนี้ให้ทางด้านบาเดลล่าเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นไปได้ว่าก่อนฤดูร้อนนี้เราจะเห็นฝรั่งเศสมีนายกมาจากพรรคขวาจัดเสียงข้างมากในสภามาจากพรรคขวาจัดส่วนมาครงไม่ต้องรับผิดชอบเอารัฐธรรมนูญมาใช้เป็นเครื่องมือให้ประโยชน์แก่ตน ก็คือตอนนี้เขาคาดการณ์กันเนี่ยว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะได้เสียงข้างมากในสภา
ครับ
ค่ะ
แล้วมาครงเนี่ยทีนี้ก็จะทำอะไรเนี่ยแทบจะทำไม่ได้ละ นายกเนี่ยที่ตัวเองเคยตั้งนะอย่างอัตทานเนี่ยกาเบรียลอัตทานเนี่ยก็พ้นตำแหน่งไปแล้วไง
ครับ
และตอนนี้เนี่ยนายกก็อาจจะมาจากฝ่ายค้าน
ฮะทีนี้ถามนิดเดียวพี่ถาขอเสียเวลาอีกนิดเดียวปิยบุตรเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขายกย่องชมเชยมาครงไหมเหรอ
ครับ โอ้โหเขาชมเชยฝรั่งเศสอะ
เออ
ชมเชยระบบฝรั่งเศสหมดชมเชยมาครงเป็นผู้นำยุคใหม่
ใช่ไหม เพราะว่าอะไรคืออย่างนี้จากที่ปิยบุตรเขียนเองนะ
ครับ
ผมจะถามพี่ถาเขาบอกว่าขวาจัดกำลังมาแสดงว่าแต่ก่อนมาครงคือซ้ายแล้วเขาชอบมากไอ้พวกนี้ชอบอุ้ยคนรุ่นใหม่ไงคุณผู้ชม
ครับ คือในยุโรปก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนตั้งแต่เกิดสถานการณ์รัสเซียยูเครนเนี่ยส่วนใหญ่รัฐบาลเนี่ยจะเป็นซ้าย
ค่ะ
กลางกับซ้าย
ค่ะ
มีขวาอยู่ไม่กี่ประเทศอย่างขวาเนี่ยอย่าง ฮังการี
ฮะ
เนี่ยนี่พวกนี้ขวา
ถูก
อา
แล้วไอ้กีบไอ้ด้อมไอ้ผู้นำจิตวิญญาณในประเทศไทยมันชอบโยงว่ากลูตัวมันเนี่ยคือซ้ายสมัยใหม่
ครับ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ฮะ
ใช่
แต่ ตอนนี้ฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษสารพัดเลยครับไอ้พวกซ้ายสมัยใหม่ไอ้พวกซ้ายเพอร์เจอร์ไอ้พวก woke ไอ้พวกบ้าบอคอแตกกำลังไล่แพ้ไปทุกประเทศนะ
คืออังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันอังกฤษเนี่ยพรรคที่เป็นรัฐบาลเนี่ยคือบอกว่าพรรคอนุรักษ์นิยมแต่อนุรักษ์นิยมกลุ่มนี้กลายเป็นอนุรักษ์นิยมที่ไม่ได้แบบจริงจังอ่ะเป็นกลายเป็นอนุรักษ์นิยมที่แปลก
ค่ะ
มันไปทางซ้ายทั้งนั้นน่ะคือไอ้พวก
ๆใช่ครับ
woke ไอ้พวกที่คุณผู้ชมไปอ่าน Facebook พี่สมภพพอดีกันแล้วกัน
แล้วจะบอกว่าการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปครั้งนี้เนี่ยนะของเยอรมนีอย่างของโอลาฟโชก็แพ้นะของสเปนเนี่ยนะฮะของสเปนเนี่ย ก็แพ้
แพ้
ค่ะ
นะมีของจอร์เจียเมโลนี่ซึ่งจอร์เจียเมโลนี่เนี่ยเขาไม่ได้พวกเป็นซ้ายจัดไง
ฮะ ครับ
อา
นะอันนี้ยังคงรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้
ฮะเพราะฉะนั้นตบมือไว้ครับคุณผู้ชมที่ดูท็อปนิวผมเชื่อเลยเราไม่ใช่พวกเพอเจอร์แบบด้อมแบบกีบและเราก็อยู่ในระบอบการปกครองที่ดีที่สุดแล้วคือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตอนนี้ยุโรปกำลังวิ่งตามพวกเรากลับมาอีกทีแล้วนะ
นะ ครับ
นะอ่ะนั่นแหละครับ